นะคะว่าเขาเต้นมาประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่หยุดเลย
อ่า
เกมนี้นะคะ ชื่อเกมว่าเต้นลืมผัวลืมเมีย ซึ่งบอกรางวัลก่อนเลยละกัน
ค่ะ
ถ้าหากว่าใครชนะในเกมนี้ คุณจะได้ gift voucher มูลค่า 30,000 บาท โอ้ เยอะมากๆนะคะ
อันนี้ลำไยและแดนเซอร์และทีมงานสามารถร่วมสนุกได้เลยไหมคะ
อาจจะยังค่ะ
ตื่นตาตื่นใจกับรางวัลมากอยากได้
เดี๋ยวให้เป็นโค้ช
อ๋อยินดีมากค่ะ
คุณลำไยและแดนเซอร์มีหน้าที่เป็นโค้ชในการสอนเต้นให้กับเรานะคะ
ได้ค่ะ
กติกามีอยู่ว่าเราจะให้น้องลำไยแล้วก็แดนเซอร์เนี่ยสาธิตนะคะ วิธีการเต้นจะเต้นยังไงดีให้ลืมผัวลืมเมียกันไปเลย
โอเค
และพี่ๆจะเป็นกรรมการให้กับเรานะคะ ใครที่มีเสียงปรบมือหรือเสียงกรี๊ดดังที่สุดก็จะได้ที่หนึ่งไป
ได้ค่ะ
ง่ายๆแบบนี้เลยคุณอยากได้แดนเซอร์คนไหนเป็นตัวช่วยในการสอนเต้นไหมคะ
แดนเซอร์ค่ะแดนเซอร์แดนเซอร์
ค่ะเอาใครดีคะ
ใครอยากจะมาเป็นโค้ชอ่ะขอโค้ชหนึ่งคนขอโค้ชหนึ่งคน
ขอโค้ช ขอเป็น
อ่ะ
หญิงหนึ่งชายหนึ่งได้ไหมคะ
อ่ะหญิงหนึ่งชายหนึ่งมาเลย
โอเค
ใคร มา
ขอเสียงปรบมือ
ปรบมือให้น้องมินแล้วก็พี่เจค่ะเชิญค่ะ
ได้เลยอ่ะเดี๋ยวดีๆอยู่ฝั่งนี้นะคะ
วันนี้เป็นโค้ชเป็นโค้ช
และเราจะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 5 ท่านด้วยกันไหนขอดูผู้เข้าแข่งขันหน่อยค่ะ อยู่ไหนคะ 3 ท่านใช่ไหมจ๊ะด้านนี้ทีมงาน ผู้เข้าแข่งขันอีก 2 ท่านใครคะ กำลังหาเพิ่มโอเคอ่ะ3ท่านเชิญขึ้นมานั่งบนเวทีก่อนเล
เชิญค่ะด้านบนเลยขอเสียงปรบมือหน่อ
ย ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ย
เต้นแบบลืมผัวลืมเมียไปเลย
ค่ะ
ซึ่งถ้าให้น้องๆเต้นเองเนี่ยน้องๆก็อาจจะยังไม่มีท่าในใจ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้น้องลำไยแล้วก็แดนเซอร์เนี่ยเป็นคนช่วยสาธิตท่าเต้นให้สักนิดหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
ระหว่างรอผู้เข้าแข่งขันอีก2ท่านนะคะ
ค่ะ
ถ้ามีมาเติมได้เลยอ่ะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะงั้นเอาเป็นเพลงที่มีท่าเต้นที่เรียกว่าได้ใช้ทุกสัดส่วนละกันเอาโบเดเบท่อนฮุกเพราะว่าเป็นท่าที่ได้ใช้ทุกส่วนของร่างกาย
ว้าว ว้าว
ไม่ว่าจะเป็นมือหัวอกเอวขาแม้แต่เท้า
หมดเลยเท้าด้วยเท้าด้วย
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยฮึบฮึบน้องมิ้นมาอย่าตลกอย่าตลกวันนี้เราขายสวยอย่าตลก
โอ้โห โอ้โห
<laughs> อ่ะอีกสองท่าน
อีก2ท่านมาจ้า
ได้แล้วมาเลย
โห และอย่าบอกนะนี่คือโฉมหน้าผู้เข้าแข่งขันที่จะได้ voucher 30,000 บาทเป็นไงล่ะ
ว้า
ว้าว
ว
คือเป็นการ battle กันแบบ2รุ่น
คือจะบอกว่าแค่ชุดก็กินขาดแล้วนะคะ
ก็กินขาดแล้ว
ตอนนี้ชุดเนี้ยหนูตกรอบแล้วนะหนูตกรอบแรกเลย
ใช่ เพราะว่ามาด้วยสีชมพูแบบว่าบานเย็นเลยล่ะเริ่มเลย
อ่ะเดี๋ยวพี่มิ้นกับพี่เจสอนเต้นขยับขึ้นมาด้านหน้าเลยอ่ะเดี๋ยวเต้นตามโค้ดนะคะเอาเป็นท่อนฮุกนะ
อ่ะ โอเค ค่ะ
เริ่มต้นเดี๋ยวลองเต้นตามกันดูอ่ะ
โอเคน้องๆเต้นตามนะลูกน้องๆเต้นตามนะจ๊ะ
5 6 7 8บอกว่า ท่าแรกบอกว่า
ว่า
5 4 3บอกว่า
เฮ้ย
ฉัน เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
ต่อไปท่านี้
คุณลำไยคุณดูนักเรียนคุณสิตั้งใจขนาดไหนอะ
นี่
พร้อมสุดๆ
ไม่แน่ใจว่าต้นแบบพลาดหรือพลาดตรงไหนนะเพราะว่าเป็นท่านี้
<laughs> และเขาทำตามทุกอย่างที่คุณทำเลยล่ะ
เป็นท่านี้
นะคะ
ท่าต่อไปเป็นท่าคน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 เหมือนคนกาแฟ
คนกาแฟจ้ะเด็กๆ
แต่ทีนี้เราจะคนแบบ advance เราจะคนแบบปกติถ้าคนตามจังหวะมันจะเป็นแบบนี้
ครับผม
อันนี้เราจะคน